สวัสดีครับผมเบริเฟอร์และนี่คือสิ่งที่ผมรอคอยมาโคตรนาน Digivice จอสี เฮ้ยตอนเด็กๆแม่งขาวดำตอนนี้แม่งสีแล้วมาแกะกล่องกันดีกว่า รอโคตรนานในที่สุดก็จัดมาสักที สีโคตรดี มาแล้ว โอ้ดิจิมอนจอสีนะครับ ครบรอบ 25 ปี ตื่นเต้นว่ะ DX Set Yamato Ishida Color มาดูดีเล่นยังไงวะ มันยังต้องใส่ฐานกระดุมอยู่ไหม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ดูดิจิมอนนะช่วงนี้ไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่ๆเลย ภาคใหม่อะไรนี่ไม่ต้องถามถึงไม่รู้จัก รู้จักแค่เนี่ยเก่าๆ ดีไซน์เก่าดิจิมอนตัวเก่าๆ เฮ้ยจำได้ว่าตอนเด็กๆมันไม่มีไอ้ แถบสีพวกนี้ไม่รู้เอาไว้ทำอะไรแต่เท่าที่จำได้คือมันเป็นสัญลักษณ์ของตัวละครใช่ไหม ว่าอะไรวะสัญลักษณ์แห่งความกล้าความป๊อตความเงียนอะไรไอ้นู่นไอ้นี่ เดี๋ยวนี้เป็น USB Type C นะครับ ซึ่งเขาให้มา อยู่ในกล่องเลย โอเค เดี๋ยวค่อยชาร์จเชื่อว่าน่าจะมีประจุอยู่แล้วครึ่งหนึ่งจากโรงงาน เรามาลองเปิดเล่นกันดีกว่า คำถามต่อมาคือ แม่งเปิดไงวะ คู่มือ 25 ปีดิจิมอน มีอะไรม่อนๆบ้างวะ อากูมอนโคโลมอนเมทัลเกรมอน ไทจิโอ้ยในการ์ตูนช่อง 9 ยุคนั้นเนาะ โตมากับสิ่งนี้เลยยามาโตะอิชิดะ กาบูมอนเอ๊ะไอ้นี่มันชื่ออะไรวะเท่าที่จำได้ชื่อแมทไม่ใช่เหรอ เวอร์ชันที่ผมดูไอ้นี่มันชื่อแมท <laughs> งง ทูโนมอนเววอ แวการูลูมอนแวหรือเวอร์ เมทัลการูลูมอนกาบูมอนโอเคพวกนี้คุ้นอยู่ น้องโซลา สมัยก่อนผู้หญิงตัวละครผู้หญิงในดิจิมอนที่ผมถูกใจที่สุดไม่ใช่น้องโซลาแต่เป็นคนนี้ ที่เป็นที่ทรงผมคล้ายๆปามี่อ่ะนี่มีมี่ซาชิคาวะ น่ารัก สมัยนั้นผมเคยเล่นอะไรนะเครื่อง D3 ป่ะ ที่มันเป็นยาวๆคล้ายๆวอล นั่นแหละ ยุคแรกๆที่ได้จับ Digivice เลยพ่อซื้อให้แต่ก่อนหน้านี้ในยุค Digivice ให้นี่เป็นจอขาวดำอยากได้เหมือนกันแต่ไม่มีปัญญาซื้อตอนนั้นยังเรียนอยู่ เอาละคราวนี้กูปล่อยผีละ <laughs> จอสีอย่างนี้ถูกใจเด็ก 90 เลยอู้มีฉากให้ด้วยเหรอ จะดูไปยายเปิดเครื่องแม่งเลยดีกว่า เปิดยังไงถ้าให้เดาอันนี้น่าจะกดตัว C ค้างไหม ไม่ใช่ เชี่ยเปิดไงวะ กดคู่กัน2ปุ่ม เอาบันไดนี่ไงมาแล้วสีแดงแล้วเย็ดเค ดูเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องนิดนึงจะได้เห็นใกล้ๆมาเรามาดูกัน ถ้าจำไม่ผิดเจ้าปุ่มนี้คือ A B C ใช่ไหม ผมเคยยืมเพื่อนเล่นอยู่ไม่ใช่ของตัวเองเลย <laughs> ใช้คำว่ายืมเพื่อนเอา ตอนนี้ผมไปดูช่องรีวิวของคุณทาโร่มานะครับอยากได้เลยกด A กด A น่าจะเลือกว่า เลือกตัวละครยึดเก้ เทนโตมอนวะไม่เอาเริ่มมันเหมือนกันปะวะเอาตัวที่ชอบก่อนแล้วกันเอาอากูมอนมามาตรฐานตัว B น่าจะ เคมีเสียงด้วย น้ำตาจะไหล เปล่าฟังไม่ออก <laughs> เวลาช่างแม่ง รู้แค่ว่าเวลานี้คือกูอยากเล่นแล้ว อุ้ย มีเพลง Brave Heart ด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ย เช็ดเก้สั่นด้วย อากูมอนเปลี่ยนร่าง เหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เฮ้ยยุคนั้นไม่มีอย่างนี้นะเนี่ย ไอเทมดิจิไว้ เฮ้ยเอาดิ ชอบว่ะ อันนี้อะไรเนี่ยแคนเหรอ เอาไว้เป่าป่ะ อาหาร มีอาหารด้วย โอ้เพลง Butterfly ปีกกลางเหินไปไม่มีวันแผ่วปลาย เฮ้ยมีเนื้อเพลงด้วย กูจะโดนไหมเนี่ยได้เท่าไหร่วะได้3ระดับ Step Speed เป็นไงวะโกงมันได้ปะ Step Speed คูณ5เดี๋ยวนี้มีตั้งมีคูณ5เดี๋ยวก่อนนะ On ไหนลองดิ ถ้าเกิดกูคูณ5มันจะเป็นไง Display Brightness ปรับแสงสว่าง โอ้โหได้เบอร์นี้เลยเหรอ เบอร์4เบอร์3เบอร์1อันนี้คือประหยัดแบต เปิดสว่างสุดเลย เฮ้ยจอเข้มอยู่นะเนี่ย คือเล่นกลางแดดได้อะ LED เอ้ามันต่างกันเหรอวะ on กับ off อ๋อ LED ข้างๆอ๋อตรงนี้แน่ๆเลย LED ปรับได้นะครับ Vibration สั่นเปิดไว้ Map ไหนดู Map ดิ ไฟ Island อ๋อแม่งเป็นอย่างนี้เลยเว้ย Tropical Jungle Lake เราวาร์ปได้เลยป่าวะหรือต้องเคลียร์ทีละอัน Question mark อ๋อโอเคมันต้องเคลียร์ก่อนเว้ย แม่งเลือกด่านได้เยี่ยมี map ด้วย กาบูมอน อ๋อคือเราต้อง step ให้ถึง300ครั้งก่อนเว้ยถึงจะเจออีเวนต์มันมีบอกเลยว่ะ เชี่ยอารมณ์ประมาณ Metal Walker เลยนะผมมี Metal Walker อยู่ใครเคยเล่นมั้งถ้าใครเคยเล่นนี่มึงอายุเท่ากูละชัวร์ <laughs> Map Recover Link คืออะไร VS Digivice อ๋อเอาไว้สู้กับเพื่อนนี่ไงเอาไปชนกันหัวตรงนี้ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย จอแม่งคมมากอะ โอเคเลย อ่ะมึงจะยิ้มให้กันอีกนานไหม ต้องสู้กันปะเนี่ย ไม่ต้องใช่ไหมได้เพื่อนร่วมทางเลยเคลียร์เลย โอเคมี item ให้ด้วย อะไรวะ กล้วย มาถึงแจกกล้วยกูก่อนเลย <laughs> โอเค Fire Island Tropical Jungle ให้เลือก map ได้เลยเหรอ Lake เข้าไม่ได้ให้กูเลือกทำไม Tropical Jungle อ๋อให้เลือก อันนี้อีก400ก็จะเจอ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย อะไรเนี่ยคุวางามอนต้องกดรับใช่ไหม เหมือนโทรศัพท์ เฮ้ยเอาแล้วเว้ย Battle เลือกกูยังไม่ได้เลือกตัวเลยชิปเป่งละ ยังไงเนี่ย อุ้ยมีเสียงด้วยว่ะ เหี้ยสมัยก่อนแม่งมีแต่เสียงปิ๊บปิ๊บกูต้องกดอะไรไหมเนี่ย รู้สึกดูเหมือนมันจะมีมินิเกมด้วยนะ อะไรเนี่ยมันก็ปล่อยเหรอเฮ้ยเฮ้ยดันพลังดันพลัง ดันพลังดันพลัง เฮ้ยมันเชี่ยชิบหาย เรียบร้อยกดไม่ทันแม่ง โอ้โห3 ขีด กูแตกแน่นอน เอาใหม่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 ปล่อยพลังปล่อยพลังต้องกด B รัวๆ อ๋อตอนแรกไม่รู้ดอกแรกไม่รู้เพื่อการศึกษากันเว้ย กูกดรอเลย ได้มั้งละคราวนี้ เอาไปแดกซะ2 ขีดโอ้โห โอ้โหมันสู้เหนื่อยเหมือนกันนะ อีกแล้วกูเปลี่ยนเป็นเกมอนได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวรอเตรียมตัวเตรียมตัว ดันพลัง แบบดราก้อนบอลเลย เย้กูได้ละมึงโดน สมัยก่อนมันคือเขย่า เขย่าเอาพอยสู้อันนี้ใช้นิ้วกดละ มาได้ เรื่องรัวๆนี่ขอให้บอก มากูรัวนำไว้ก่อนเลย เย้ เมื่อกี้กูแค่อ่อนให้หาคราวนี้ได้ละ ชนะแล้วเป็นไงกูแปลงร่างได้ปะเนี่ย เย่ตีเขาได้แล้วดีใจ เคลียร์ อ๋ออย่างนี้วนลูปไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบอ้าวแล้วก็เป็นเพื่อนกันเนี่ยนะ กูว่างามันเป็นเพื่อนเหรอ แล้วไงวะ แล้วก็เลือกอีเวนต์ต่อไปวะ Tropical Jungle Event 2 Battle เรียบร้อย อ๋อต้องรวบรวมสมัครพรรคพวกไปเรื่อยๆอันนี้เป็นปีโยมอนละ เดี๋ยวเราต้องไปตีปีโยมอนใช่ไหม เอ้ยไม่ต้องไปตีเดี๋ยวมันขึ้นว่าอีเวนต์ก็น่าจะเจอเลย เฮ้ยอะไรเนี่ย แดกกล้วย คืออะไรเนี่ย <laughs> เหมือนในการ์ตูนเลยว่ะ คือมันมีเนื้อเรื่องในเครื่องนี้นะฮะ เพียงแต่ไม่มีบทพูด เหมือนเป็นละครใบ้ เดิน เดินโคตรน้อยเลยนี่คูณ5แล้วเนี่ย นั่นคูณมากกว่าเฮ้ย มาแล้วเว้ย เจอน้องโซละแล้ว โซละที่ไม่ใช่ ROE แล้วก็จะยืนดูน้อนๆโบกมือกัน ตามในเนื้อเรื่องเขาเจอกันแล้วเขาเป็นเพื่อนกันเนาะ เฮ้ย การ์ตูนชัดๆ <laughs> ทำมาขายเด็กหนวดโดยเฉพาะเลยนี่วะเนี่ย โอ้โห โดนตกเต็มๆ พวกเด็กหนวดยุค 90 ทั้งหลาย <laughs> ที่แต่ก่อนอยากได้ดิจิมอน แล้วตอนนั้นไม่ได้นะฮะ โอกาสของคุณมาถึงแล้วในแบบจอสีด้วย นี่เขาไม่ได้จ้างเนี่ย <laughs> นี่ไปโดนมาเอง ปิโยมอน509บอส อ่ะ มาสู้บอส เรามาสู้บอสโชว์เลย 509 จัดไป เขย่าแล้วน้อนจะเดิน ไม่เขย่าน้อนไม่เดิน เดินสิวะ ไอ้ก้อง เร็ว มึงวิ่งเลยได้ไหมเนี่ย ไอ้พวกกูรีบไปเหี้ย เร็วอยากไปสู้บอสแล้ว เดี๋ยวแม่งต้องมีคนหัวใส คิดวิธีโกง ยุคก่อนแม่งเป็นการถอดแผงวงจรออกมา เอาดินสอระบาย แล้วกด C แม่งพุ่งอย่างเร็วเลย เฮ้ยเจอบอสแล้วเว้ย อะไรเนี่ย เชลมอน มีเอสโซมอนไหมวะกดรับ เต็มตัวรัวปุ่ม อะไรวะ เลือกตัวเอาตัวอื่นมั่ง อ๋อ มันให้เลือกร่างแปลง เรามีแต่ร่างแรก จัดไป ไอ้ก้องนี่แหละ น้ำแข็งว่ะเฮ้ย ให้เขย่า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  กูโดน ไอ้เหี้ย มันให้เขย่ากูไปกด เรียบร้อยเกือบหมดหลอดไอ้ชิบหาย มันยิงกลับมาแล้ว เขย่าเฮ้ยเขย่าเขย่าเขย่า เฮ้ย กูได้เว้ย กูได้ ให้เขย่าแม่งง่ายกว่ากดว่ะ2 ขีดโอ้โหแม่งอึดพอกันเลย เฮ้ย อะไรวะ ไอ้แมท ไอ้กาบูมอนมาไงวะเนี่ย ไอ้กาบูมอนมาแจม ดีมาก โอเค ศัตรูลุมคือลุมคือหมาหมู่นะครับ พระเอกลุมคือความสามัคคี หญิงมาเขย่าหรือกดเขย่า ได้ มันคือความสามัคคี เย่ เป็นกล้วยปิ้งไปซะ ไอ้ปีศาจร้าย ลุมเขาได้แล้วดีใจ พลังแห่งความสามัคคีลุมเริ่มอะไร แล้วก็เป็นเพื่อนกันนะ ฟัดกันมาก่อนแล้วก็มาเป็นเพื่อนกัน ยังไง ไฟไอแลนด์เคลียร์ป่ะ มีอีกเหรอ บอส5เชี่ยแม่งมีกี่ด่านวะเนี่ย แล้วก็หมดแล้ว แล้วกดไม่ได้ด้วยนะ แล้วกูต้องไปไหนต่อวะเนี่ย อ๋อไปโซนต่อไปได้เลยป่ะ ได้เลยไปโซนต่อไปได้เลย อะไรเนี่ยวิสู้กับใครวะ Battle อ่ะโอเคก็แมปก็เปลี่ยนตาม เพลงเดิม เมื่อไหร่กูจะเปลี่ยนร่างเป็นเกมอนได้วะ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย มาแล้ว อะไรเนี่ยโมโนโครมอน โมโนโครมจริงๆดำขาวเลย Battle อ่ะคืออะไรวะ ให้กูเลือกอะไรวะ มันให้กูเลือกอะไรเมื่อกี้ กูไม่มีร่างแปลง ร่างเดียวเนี่ยแหละ <laughs> เอาไอ้ก้องเนี่ยแหละ OP สุดแล้ว อากูมอนโจมตี ให้กดเลยให้เขย่า เต็มตัวเต็มตัว เดี๋ยวแม่งจะยิงมาเว้ย เฮ้ยให้กูกดเอาให้กูกดตาม อ๋อให้กูกดถูกโอ้กดไม่ถูก เย็ดเก้มี QTE กูโดนนอแรดเข้าไป จุกเลยอ๋อแค่กดให้ถูกแค่กดให้ถูก โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเมื่อกี้กูคิดอะไรเพลินๆสู้แต่ละครั้งเราต้องเรียนรู้เลย กดให้ถูก กดถูกคือได้ เรียบร้อย ผมว่าไอ้กดรัวยากสุดแล้วบางทีกำลังแขนแม่งล้าก่อน กดถูกหมดครับผม ยังกับเฮลไดเวอร์ ไอ้เหี้ยกูแปลงร่างได้ยังเนี่ยเมื่อไหร่กูจะแปลงร่างได้วะ อยากแปลงร่างมันเกมอนละ ถ้ากดผิดนี่รู้เรื่องเลยฮะ ได้อันนี้สบายอยู่แล้วชนะแน่นอนการันตี win 100% ถ้าแค่กดแค่นี้ เรียบร้อยดีใจเคลียร์กูได้อะไรจากการต่อสู้ครั้งนี้บ้างเนี่ย ได้เพื่อน <laughs> เอามาทำไมวะเพื่อนมีเยอะแล้ว โอเคผมรู้วิธีแล้ว คือเมื่อกี้ผมกด B ครั้งอันนี้คือเปิดเพลงเว้ยถ้ากดค้างปุ๊บมันจะดับ นี่รู้แล้วรู้แล้ว เปิดปิดเพลง กูไม่กดงี้แต่แรกไม่รู้ กดนี้มันจะเรียกไทจิ แล้วมันก็จะพูด voice line ในการ์ตูน เราแค่กด C ถ้ากดทีเดียวมันจะเข้าเมนู แต่ถ้ากดค้าง มันจะพูดเราจะเป็นไทจิเลย เอาละตอนนี้ไม่มีเพลงละกูสบายใจละ ไปต่อ ไปหาเทนโตมอนกัน สมัยเด็กๆคือแบบเอาไปโรงเรียนแล้วไปนั่งเขย่าในห้องเรียนนะ <laughs> นั่งสั่นเป็นเจ้าเข้าครูนึกว่าเจ้าเข้าเพื่อนนึกว่าชักว่าวไอ้สัสโคตรเสียบุคลิกเลย แต่สนุก แล้วก็มาขิงกันว่าเฮ้ยกูปราบตัวนี้ได้กูแปลงร่างเป็นไอ้นั่นนี่นี่ได้ ความสุขเมื่อครั้งเรายังเด็ก ตอนนั้นเป็นจอขาวดำยังบันเทิงเลย สรุปไอ้นี่คืออะไรว่ามันแค่เอาไว้แต่งตกแต่งไว้สะสมเฉยเลยใช่ไหม มันน่าจะไว้สะสมเฉยเลยนะ พอดูแล้วมันไม่มีกลไกอะไรเลย หรือมีแต่กูไม่รู้ ขอดูก่อนดิเขย่าไปด้วย มันน่าจะใส่สัญลักษณ์อะไรเข้าไปได้ มันให้มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว การผจญภัยได้เจอเพื่อนอีกแล้ว เทนโตมอนสวัสดี นายจะมาเป็นเพื่อนเราใช่ไหม ต้องตีกันก่อนนะวะ ไง ไอ้นี่ชื่ออะไรวะกูลืมละ <laughs> จำได้แต่เทนโตมอนเพราะกูชอบมาก แม่งเท่ ชอบตอนเป็นเทนโตมอนนะ พอแปลงเป็นคาบุเทริมอนแล้ว อียังกับเอเลี่ยน น่ากลัวไปเลย จากน่ารักกลายเป็นน่ากลัวเลย เคลียร์ โอเค ไม่ได้สู้ เป้าหมายต่อไป อีกแล้ว รวบรวมสมัครพรรคพวกเหรอช่วงนี้ โอเค สรุปไอ้นี่ก็ไม่มีอะไร ผมไม่รู้ข้อมูลว่ะ อาจจะแค่เก็บสะสมเฉยๆมั้ง ลองไปดูช่องอื่นหน่อยแล้วกันนะ ช่องที่เขาให้ข้อมูลได้ดีกว่านี้ วันนี้เรามาเล่นโชว์ ดูซิว่ามันเป็นยังไง โอ้ยดีว่ะ คุ้มค่า ไอ้เหี้ยแค่จอสีกูก็รู้สึกดีแล้วอะ เห็นโฆษณาครั้งแรกกูว้าวเลย รอ D3 จอสีเว้ย ซื้อแน่นอน D3 ก็ไอ้เครื่องที่มันรูดการ์ดได้แม่งเรียกอะไรวะ ดิจิมอนเทมเมอร์วะ ลืมละ เฮ้ยลองเลยเว้ย เจอเพื่อนแล้วนี่ไงมีมี่คนสวย น่ารัก ชอบน้องมิมี่มาก เก็บไปฝันเลยอะแต่ก่อน waifu มากๆครับน้องคนนี้ น้องมิมี่ ตัวละครโปรดเลย แม้ดิจิมอนของเธอจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ อะไรวะทำไมโกรธกันวะเฮ้ย เฮ้ยน้องมิมี่อย่าโกรธดิ โน คุยกันดีๆ ไม่ตีกันเนาะ โอเค นอนยิ้มละ <laughs> ไม่มีบทพูด <laughs> ไม่มีเท็กซ์ เป็นละครใบ้ให้ดูเฉย เฮ้ย ได้ของว่ะ น้องมิมี่ให้ของ กูกดไปเรื่อย อะไรอะโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์สีเขียว แล้วไงวะ ไปบวกบอสเลยวะเอ้ยซีดามอนเย็ดเคมังกรน้ำ ฮะ ดูเหมือนจะต้องเดินไปทั้งอย่างนี้เลยวะลองดูดิ อ๋อเดินไปด้วยกันเลยเว้ย เดินไปด้วยกัน3 คนเลยให้ตามเนื้อเรื่องเลยวะเนี่ย ตามการ์ตูนเลยนี่หว่า เราไม่ต้องเดินเดียวดาย เหมือนใน Digivice ที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆนี่ชอบ นี่เล่นให้จบเลย ฉันจะต้องเป็นแชมป์ดิจิมอนให้ได้เลย ช่วงนี้เล่นหลายอย่างฮะ Warhammer ก็เล่นเกมก็เล่น ยังมาติดดิจิมอนอีกทามิยาก็เล่นกับลูกอีก รถแข่ง TT02 รถ drift RC ก็เล่น BB gun ก็เล่น กูเอาหมดช่วงนี้ ยิ่งแก่ยิ่งหากิจกรรมเล่น เนาะเขาว่าคนเรายิ่งโตขึ้นยิ่งเด็กลง ของเล่นก็ยิ่งชิ้นใหญ่ขึ้นแพงขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะขยันทำงานครับเพื่อเอามา จ่ายของพวกนี้ เมื่อไหร่จะเจอบอสสักที เจอบอสสักทีเลยวะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ซีดรามอนมาแล้ว ได้เวลา battle กดใช่ไหมอ๋อมันจะบอกว่าต้องกดเราต้องกดหรือต้องเขย่ามันจะมีบอกก่อนเว้ย เราเลือกได้ตัวเดียวเลยโอเคเหมือนเดิม กดรัวด่านนี้ด่านกดรัว ดันพลังกันล้วนๆเลย กูได้ แห่2 ขีด พลังกูเบามาก เฮ้ยมีมี่มาแจมพลังแห่งความสามัคคี ไม่ได้เรียกว่าลุมไม่นับไม่นับ อีเขียวชื่ออะไรวะ เขียวเสวยมอนแล้วกันกูจำชื่อไม่ได้ <laughs> เพลงโคตรมันโซโล่กีตาร์ เพลงในการ์ตูนเลยเนี่ย เชือกสุดท้ายของมึงมาแล้วไอ้ซีดรามอน แกจงเป็นกล้วยปิ้งไปซะ ไปเฝ้ารางมะม่วงซะ เฮ้ยเย่ เรียบร้อย ง่ายจัง ก็ไม่เท่าไหร่นะ <laughs> รอบแรกกูแค่ไม่รู้เฉยๆ เออยี่สนุกกว่า Metal Walk อีกว่ะ เสียดายอยากให้มี Metal Walk กลับมาทำแล้วเป็นภาพสีจัง กูจะเอาเพื่อนพวกนี้ไปทำอะไรวะ เรียกมาสู้ก็ไม่ได้ หรืออีกหน่อยจะเรียกได้ เล็ก โอเคหมดแล้วเปลี่ยน map ต่อไป เกียร์ซาวาน่า เฮ้ยเจอเพื่อนอีกแล้วเรียกการูลูมอนมาวิ่งแทนได้ไหม มันมีสี่ขา เผื่อจะเร็วขึ้น <laughs> เฮ้ยเจอแล้วเว้ย เจอเพื่อน ไอ้แว่น Ophtus ด้วยเนี่ย มีรสนิยม เรากดเร่งอะไรมันไม่ได้นะ ต้องดูแม่งต่อไป เฮ้ยอะไรวะ Secret Area Open แล้วกูจะรู้ได้ไงตรงไหนเป็น Secret Area Open พาตามอนนี่ไงแองเจมอนตัวนี้จะแปลงร่างเป็นแองเจมอนได้กูโคตรชอบ นี่อะไรวะ Secret Area โหพันเขย่าพันครั้งอะ อีกไกลเลย เอาพาตามอนก่อน ไปหาพาตามอนก่อน ลุย พาตามอนมาแล้ว แล้วเราก็เป็นเพื่อนกัน นั่นแหละ เย่ เย่กูเจอเพื่อนแล้วเย่ พอรวบรวมสหพวกเสร็จศัตรูน่าจะเดือดขึ้น แล้วเราก็จะเดือดตาม เพราะมันคือพลังแห่งความกล้าหาญ <laughs> เริ่มเบียวแล้ว <laughs> เริ่มเบียวแล้วกู เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ศัตรูบุกเมลามอนกดรับเลยมา battle โอ้ย quick time event สบาย easy กูมอนเหมือนเดิม กูตั้งนิ้วเลยเตรียมตัว พ่นไฟ พ่นไฟใส่มนุษย์ไฟ มันจะเจ็บให้มึงไหมวะเนี่ย เหี้ยโคตรเท่เลยกูชอบมากตัวดิจิมอนตัวนี้ มันหล่อ กดประมาณ4ครั้ง หมัดไฟหรือจะสู้ เม็ดไฟ ยิงเข้าอยู่ เฮ้ยโซละมาแจม พลังแห่งความสามัคคี เจ้านกชมพู ที่ชอบมีเสียงพากย์ด้วย เสียงแบบแตกๆมันไม่ใช่การลุมอันนี้เขาเรียกว่าความสามัคคี <laughs> แต่ถ้าฝ่ายศัตรูลุมเรียกว่าไม่แฟร์พวกหมาหมู่ ต้องดูดีๆกดให้ถูกก็พอ กดถูกเป็นชนะ ยังไงก็ยิงเข้า ไม่ต้อง training เหมือนพวกวีเพชรที่มันต้องเลี้ยง อันนี้แม่งก็ง่ายดีสำหรับ คนไม่ค่อยมีเวลา แต่ว่างๆอยากเขย่าดิจิมอน เฟนเมลามอนมาละ Digivolution อ๋อมันต้องเป็น item เหรอวะ นี่ไงกูได้เกรมอนละ กูนึกว่าแบบสู้ๆไปแล้วมันจะแปลงร่างเองอ๋อไม่ใช่วะ มันต้องเก็บร่างแปลงเอาจากศัตรูที่สู้โอเคเราไป secret boss ไปแปลงร่างเป็นเกรมอนอัดหน้าไอซีดามอนกัน เฮ้ยมาแล้วเว้ย บอสลับว่ะนี่แปลงร่างไปซัดกับมันเลย โอ้ยเพลง Brave Heart <laughs> ขออนุญาตดูดเสียงลำโพงอยู่ไหนเดี๋ยว แปลงร่างแล้วจิบหายแล้วเสียงปิดเสียง ปิดเสียงก่อน <laughs> อุดไว้ก่อนอุดไว้ก่อน เกรมอนมาแล้วครับ <laughs> เหมือนในการ์ตูนช่อง9ที่เราดู โอ้แล้วเพลงไม่ดับด้วยนะ เพลงแม่งอยู่ยาวๆเลยชิบหายแล้ว ว้า แย่แล้วกู โคตรได้ feel กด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  ไม่อยากเมื่อยมือเลยว่ะ ไฟลูกใหญ่ขึ้น เฮ้ยแต่เพลง Brave Heart เป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดในดิจิมอนละเข้าท่ามาก แม่งโคตรเท่โคตรล็อก กูแปลงร่างเป็นเกรมอนได้แล้วโว้ย มึงโดน ลิขสิทธิ์ YouTube ใครจะรับผิดชอบให้กูเนี่ย เอ้ยไม่กล้าให้ออกอากาศเลยนี่ว่ะ ไป จบไหม จบนะครับ แฮ่ ถ้าแปลงร่างแล้วจะเป็นเพลง Brave Heart คืนร่างเดิมโอ้กูรอวอร์เกมอนเลย วอร์เกมอน โอเมกามอนนะอย่างงี้ผสมกันใช่ไหมประกอบร่าง จอกเขาเรียกอะไรจอกเกรส โจเกรสแฮมเบอร์เกอร์ สู้แล้วได้แฮมเบอร์เกอร์แล้วเอาแฮมเบอร์เกอร์มาทำไม มาแดกเนี่ยเหรอ อันนี้คืออะไรคือเคลียร์ 100% ป่ะเกียร์ซาวาน่าเนี่ย มีแค่4อ่ะต่อไปอะไรเนี่ย Toy Town อ่ะไม่มีระบุ แล้วกูจะเลือกยังไงวะเนี่ย ต้องไปไหนต่อ อ๋อเราต้องไป Factorial Town ก่อนต้องไปใน map ที่มันเป็นจุดสีขาวเท่านั้น อีเวนต์ค่อยว่ากันวันหลังแล้วกันเดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อน อ่ะสวัสดีครับไปลองโดนกันดูนะ Digivice จอสีแถมสัญลักษณ์ แห่งความเบียว <laughs> มาให้กูเก็บด้วยโอเค เอาไปชาร์จก่อน